สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องม่อนจัดให้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะให้น้องเงินมาช่วยจับเลขกันเนาะว่าจะมีเลขอะไรเข้าบ้างเนาะโอเค น้องเงินขึ้นมา ขึ้นมาอยู่ข้างบน มาจับให้พี่ๆเขาเนาะอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น บอกก่อนนะว่า น้องเงินให้ของให้ถูกนะอ่ะน้องเงินลองจับดิ เลขไหน ข้ามมาเลย เอาข้ามข้าม ครับอืม เอาคาบคาบออกมานี่อ่ะคาบใหม่ อืม อ่ะอ่ะเร็วๆ ไม่ใช่นี่ อุ๊ยอุ๊ยอ่ะอ่ะหนึ่งตัวแล้วใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแม่ดูก่อนดิมีเลขอะไร มีเลขนี้นะคะ อ่าเดี๋ยวก่อนนะ อันนี้วางก่อนน้องเอ๋ยอีกอ่ะ อีกอีกหนึ่งหรือสองก็ได้อ่ะลูกอ่ะ อึ๊บอึ๊บ อ่ะ อ่ะอ่ะ อึ๊บอืมอันนี้ใช่ไหมคะ อีกอันหนึ่ง อันนี้นะคะ น้องเงินจับให้นะคะ อ่ะ โอ้โห โอเค เดี๋ยว อันนี้นะคะ โอเคเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเขียนให้นะคะ มีเลขไปบ้างนะ น้องเงินน้องเงิน โอเคค่ะ อันนี้นะคะที่น้องเงินจับเนาะก็จะมี สาม แปด และเก้านะคะ โอเค อันนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะม่อนก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องม่อนจัดให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีกับหวยไทยนะคะ สวัสดีค่ะ